นบีเองเป็นคนที่ดีที่สุดไม่เคยพูดโกหกสัจจะมาโดยตลอดแต่โดนมุชริกมักกะด่าว่าไงท่านน่ะมันบ้าท่านน่ะมันคนทำไสยศาสตร์ท่านน่ะมันนักกวีโดนกล่าวหาต่างๆนานาโดนทำร้ายไหมโดนผู้ที่ดีที่สุดในโลกยังโดนเลยและเราล่ะ จรรยาบรรณของนักดาอีเรียงลำดับความสำคัญอะไรคือสิ่งสำคัญอันดับแรกนบีเองเป็นคนที่มีมารยาทถูกไหมมารยาทดีที่สุดในดุนยาไม่มีใครเปรียบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวในอัลกุรอานว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีมแท้จริงเจ้ามุฮัมมัดนั้นเป็นผู้ที่มีมารยาทอันดีงามยิ่งอันสมบูรณ์ยิ่งไม่มีใครเปรียบแล้วแต่คนที่มีมารยาทขนาดนี้เป็นไงครับสิ่งที่ท่านเรียกร้องอันดับแรกคือเตาฮีดโดนด่าไหมโดนด่าโดนกล่าวหาโดนต่อต้านคนที่จะเป็นนักดาอีจำไว้นะคุณต้องเจออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตมารยาทข้อที่สองที่เชคอับดุลกะรีมไซดานได้กล่าวในหนังสืออุซุลดาวะนั่นคือเรื่องซอบัรอดทนต้องอดทนนบีเองเป็นคนที่ดีที่สุดไม่เคยพูดโกหกสัจจะมาโดยตลอดแต่โดนมุชริกมักกะด่าว่าไงท่านน่ะมันบ้าท่านน่ะมันคนทำไสยศาสตร์ท่านน่ะมันนักกวีโดนกล่าวหาต่างๆนานาโดนทำร้ายไหมโดนผู้ที่ดีที่สุดในโลกยังโดนเลยและเราล่ะที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่วงการดาวะอิสลามต้องโดนการต่อต้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พร้อมกับความยากลำบากตรงนั้นย่อมมีความง่ายดายคนที่ต่อต้านนบีมาโดยตลอดเป็นไงทำให้ตัวท่านนบีเองนั้นเกิดการพัฒนามีการวางแผนทำให้การดาวะอิสลามนั้นก้าวไปทั่วทุกมุมโลกจากคนคนเดียวยิ่งใหญ่และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง